ความยิ่งใหญ่ให้กับหลานชายของลุง
ความยิ่งใหญ่อีหยังอีกครับท่านลุงราชครู
นั่นสิท่านพี่ราชครูจะเป็นการอีหยังอีก แต่ถ้าเป็นความยิ่งใหญ่อีหลีเนี่ย มาลานี่ก็พร้อมเสมอนะคะท่านพี่
เมืองไตรเทพนคร มีคำมั่นสัญญากับเมืองแก้วปาการ ว่าจะต้องให้พระโอรสพระธิดาได้อภิเษกสมรสกัน แต่ตอนนี้ โอรสฝาแฝดนรกมันได้ตายดับแนวไปแล้ว <laughs> ว่า เราจะต้องหาวิธีให้องค์พญาไตรเทพ ยกเอาพระควาเขาแต่งงานแทนไป ส่วนพระชายามาลาน้องสาวราชครูต้องตั้งกติกาขึ้นไหม ชายาไอมาลา
จ้าท่านพี่
มาลาน้องสาวของพี่เจ้าจะต้องตั้งกติกาขึ้นไหมเพื่อความยิ่งใหญ่ของพวกเราจะได้
ได้เลยท่านพี่ราชครู
แล้วน้องมาล่านั้นก็ขอให้คณิษฐาลูกสาวของพี่สเวเป็นธิดาบุญธรรม ขอพญา
ตื่นคือกาประวัติดีต้องย่ำตายซัวเข้าไปให้เต็มที่ ซัวดีๆโลกจำพร้อมอย่ายอมคนให้เสียหน้า บาปว่าตัวทั่วสร้างพ่อสิได้แรงหนี
ให้มันได้แบบนี้บ่มีดอกเวรกรรม สังฆธรรมสมมติหลอกคนให้กลัวยาน แผนการที่วางไว้ต้องมีชัยชนะแน่ ทั้งเมียหลวงมันต้องแพ้ทั้งเมียน้อยต้องฝ่าฟัน
ต้องยืนหนึ่งเท่านั้นมาได้วันไม่ตกยัง ต้องใจอายจักรวาลกระสังพอ กติกาเมียน้อยพอ คันผัวเฮ็ดบ่ได้ คันเมียน้อยสิบ่ยอม นี่นะ
ไม่สิถาม
เติมมาให้ภาพมวล โอ้ยหาผิดตรงเป็นบางส่วนสำนวนคำบนลึกซึ้งเมธีทางจงอภัย พ่อแม่เอ๋ยเก้าถึงพระบาทไทย ไตเทพจอมกษัตริย์ ตัณหา ไตเทพจอมกษัตริย์กามาคุณเข้ามามาดวงอุราจนไว้เกิน เธอที่นักเมียน้อยเธอสงสารผู้เมียใหญ่ โอ้ยเดโน บาปฝังใจจนดังเปลือนเสมือนผ้าเหยียบใส่ตอน หลายปีมาผ่านมอง คณิจบวิตอยู่ ถึงเวลา สิมีครู ลูกพระตายจากแล้ว มีคุณค่าพอบ่ยัง ตั้งสติอีกครั้ง ต้องใจใหญ่ใจห่าง จากเรียนมันบานปลายเปิดเผยให้คนหู แสนบนสูงก็จำต้องปิดบังบ่เปิดฟอน โอ้ยไผ่ผู้นี้เมียสองยามตัณหามาแรงกลุ่ม เอาใจงง จากก่อนข้างเอ โน มี ต่อ เป็นที่สังเวชโอกอุกอาจอยู่ในอก บ่มีคำสิหยุดบ่มีคำสิหยิบยกออกกับพวกเจ้า มันเป็นตาบาปในหัวใจของพ่อตลอดเวลา ถ้าลูกชายของพ่อทั้งสองยังมีชีวิตอยู่ แต่วันนี้ เป็นวันครบกำหนด ที่พ่อต้องนำพวกเจ้า ไปแต่งงานกับองค์หญิงแก้วกัลยาในเมืองแก้วปากกา แล้วเราจะทำยังไงดี โอ้ เด็กยาว
แต่ทางนี้ แล้วทางเฮาก็บ่ได้แจ้งข่าวให้พระสหายทางเมืองแก้วปากกาฮู้ตลอดระยะเวลา10กว่าปียังบ่ฮู้สาเหตุการตายของลูกชายเฮาเลย หม่อมฉันคิดว่า อีกบ่นานกรรมก็คงจัดการกับพวกใจมารพวกนั้นแน่นอนนะเพคะเสด็จพี่
มเหสีเบญจาเพคะ หม่อมฉันนี่เข้าใจความรู้สึกของพระมเหสีดี แต่มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องก้มหน้ารับเวรกรรม การที่นำความหลังมากมายป่านนั้นเราต้องหาวิธีแก้ใส่ปัญญาให้คิดอ่านก็แค่เรื่องแต่งงานจักรวาลนี่ต้องซอยได้ภาษาเรื่องขี้ฝุ่นผงนะเพคะแม่นบ่ท่านพี่จักรวาล